มาไหมชุบ สามสองหนึ่ง ผมมาเบาไปหน่อยเลย ปกติอะคุณจะออกกรรไกรก่อนแล้วกระดาษแล้วคุณรู้สึกว่ารอบนี้ไม่ได้แล้วคุณต้องหาอะไรที่มันแปลกกว่าเดิมคุณเลยออกค้อนครับ
โอ้ยรู้ใจขนาดนี้เลย
คุณออกกรรไกรตลอดทุกครั้งที่เป็นครั้งแรกไปกอคิดดู
โอ้ โอ้ยแหมคริส
กี่รอบแล้วอ่ะเป็นสองวันที่คุณแบบ
สี่ สองวันก็ตอนนี้คุณปล่อยฉุบมาแพ้
ชนะติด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 เลยอ่ะ
ห้าสี่รอบติด
ห้ามีมีนอ
อืม
ใช่
กรอบอีกหนึ่งรอบ
ห้ารอบอ่ะห้ารอบ
两天了都是 Chris 赢。那 Chris 说，他说每一次我都记得你，哦，no，你会出现什么东西，所以这一次我肯定赢你。
แต่ว่า คุณคือคุณเก็บทุกเม็ดเลยนะเนี่ยคุณคิดไหมว่าปล่อยฉุบยังไงถึงจะ
ครับ
ใช่
ชนะ
ปกติไม่เคยคิดไงเบาๆเถอะเออ
ครับ
เออ
แพ้ตลอดไม่เคยชนะเลยอันนี้แบบแอบคิดมากนิดนึง
เออ ครับ
เออ
ครับ
อ่ะสุดท้ายชนะจะได้เลือกนะครับอยากเล่นก่อนหรือว่าอยากให้สิงโตเล่นก่อนครับ
ครับ
ให้พี่สิงโตเล่นก่อนกันเลยครับรอบนี้
นั่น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 
โอเคสิงโตเล่นก่อนนะครับงั้นต้องสลับที่กันนะครับสลับที่ทีมด้วยนะครับอ่ะทีมสิงโตมาอยู่ด้านนี้ก่อนครับ
ลำบากเลย
ไม่เป็นไร
นะครับอ่ะทีมสิงโต
โอเคสิงโตเชิญฝั่งนี้นะครับทีมสิงโต
ทีมสิงโตมาด้านนี้นะครับทีมคริสเดี๋ยวสลับไปด้านนู้นก่อน นะครับระวังตกด้วยนะครับผมตกคนเดียวได้นะครับแรกยืนเป็นแถวตอนจะต้องรับไข่ต่อจากมือสิงโตนะครับ
ใช่
พอได้ไข่ปุ๊บกลับไปต่อด้านหลังคนต่อไปมารับไข่นะ โอเค
Okay, we're going to take turns for them to blindfold and then find the eggs and then pass to the lucky fans.
เราจะซ่อนตามส่วนต่างๆของคริสนะครับเริ่มต้นที่ใบแรกนะครับไปที่ไหนดีครับ
ครับ ไปที่ไหนดี
ไม่บอกไม่บอกดีกว่าให้เขาหาเองนะ
ต้องต้องบอกเบาๆโอ้
ใบที่สองผมสนุกมากเลยเกมนี้
ครับ
ขออนุญาตนะครับ
ให้พี่สนุกบ้าง
พี่อ่ะพี่เวฟพี่เวฟไว้ไหนดิ
这个要放在哪里？
อันนี้ฟังไม่รู้เรื่องอยู่แล้ว
你们说吧，他们他们他们听不懂。在这里面吗？在这边里面，里面这边，好不好？好不好？OK，OK，OK，
นะครับ
好啊。
อ่ะใบต่อไป เอาขนาดนั้นเลยเหรอ อ่ะ โอเคและสุดท้าย
OK，the last one，最后一个，后面吗？嘴嘴巴，嘴嘴巴，不行吧？不行吧？好不好？ <laughs> 不行不行，我放后面好了，好不好？
อย่าเอาคุ้มขนาดนั้นเลย
这边，啊，这边这边
เออ
放进去，OK，
อ่ะโอเคครับ
โอเคเราจะจับเวลาพี่เวฟนาฬิกาอยู่ไหนพี่
OK，OK，อยู่ตรงนี้ครับ
อ่ะเดี๋ยวเราจะต้องเริ่มจับเลยนะครับสิงโตหาทีละใบนะครับหลังจากได้หนึ่งใบเอาไปให้กับพีรยาด้านหลังนะ
Okay, so now we're going to start the game. Okay, you guys ready?
อ๋อโอเคใช้มาใช้สองมือได้เลยนะฮะเวลามีผลด้วยนะพร้อมไหมครับหนึ่งสองสามจับเวลา
Oh, my. Start.
เฮ้ยเจอแล้วเจอไหมเหมือนเจอแล้วหนึ่งใบไปอยู่ไหน
找到了第一颗。
โอเคอ่ะมาหาด้านหลังบ้างหาด้านหลังโอเค ไปครับต่อไปคิดว่าใบที่สองอยู่ที่ไหน
OK，first one. Twenty seconds. Okay.
โอ้โว้โว้โว้
Oh.
ดูนี้แถวไหนแถวไหน
Okay.
โอ้ใบที่สองได้แล้วใบที่สองโอเคไปต่อ
Okay, bye.
ต่อไปมีไหนอีกมีที่ไหนได้อีก
Now going to forty seconds. 四十秒。
ได้แล้ว
Oh no！
ใบที่สามใบที่สามใบที่สี่จะอยู่ที่ไหน
第三颗，五十二秒。
ตรงเนี้ยมันจับไปหลายทีแล้ว
他说这里摸了好几次了，干嘛还在摸呢？
มันต้องอยู่ข้างในครับมันต้องอยู่ข้างใน
好，OK，现在
โอ้ใบที่สี่และใบสุดท้ายใบสุดท้ายอยู่ไหน
one minute and fifteen seconds pass by.
ใบสุดท้ายอยู่ไหนเอ่ย
OK，
เตรียมหยุดเวลานะครับเจอยัง
เจอเวลา
ยัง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 ไม่เจอยังไม่เจอเมื่อถึงมือข้างหลังเราค่อยนะคะค่อยหยุดมันอยู่ข้างในหรือเปล่ามีกระเป๋าด้านในไหม
OK。He's trying very hard. Okay.
กระเป๋ามันอยู่สูงขึ้นหน่อยสูงขึ้นหน่อยเออเออล้วงเข้าไป
Yes.
เอาไม่ใช่
Oh no.
น้ำยาหยอดตา
What's that? 嘿，那
มันรูปร่างเหมือนไข่ตรงไหนเนี่ย
那个是另外一个东西，
ไม่ใช่ข้างนี้เหรอไม่ใช่งั้นอ่ะ
不是幸运蛋。快找到了，快找！他摸到，但是没办法拿出来，已经摸到了。
โอเคหยุดเวลา
Okay, stop. Two minutes and fifteen seconds.
งั้นเดี๋ยวผมพัก
两分钟十五秒，สองนาทีกับสิบห้าวินาทีนะครับ
โอเคนะครับอ่ะ
สองนาที
ผมบอกตรงที่ผมพูดเรื่องหน้าตาใส่ซื่อบริสุทธิ์นะแล้วไม่ได้คิดอะไรเลยจริงๆนะ
ครับ
คือเขาก็หมายถึงรูกระเป๋าจริง
เออ
จริง
Singto said he can find it, but he can't find the hole to go get into it.
นะครับโอเค
他找，他找到，但是他找不到那个洞进去。那 Chris 说：“我我没想到你这么单纯的样子会想出这种东西。”
นะต่อไปทีมที่ต้องมาเล่นนะครับ ก็คือทีมของคริสนั่นเองนะครับ ถึงเวลาคริสล้วงสิงโตบ้างแล้ว
โอเค ครับ ส่วนผู้โชคดีนะครับ เก็บไข่ไว้ก่อนนะครับ โอเค you guys keep the eggs first, okay? Now we're gonna make sure Chris is totally blindfolded. Can you see anything?
กี่นิ้วครับคริสกี่นิ้วกี่นิ้ว
กี่นิ้ว
เขายังไม่ได้โชว์เลยครับตอนนี้ โอเคแสดงว่าไม่เห็นจริง
Okay.
นะครับ เอาล่ะเราจะต้องเป็นคนซ่อนตามตัวของสิงโต
Yes.
ตรงไหนดี
在哪里？是，好好，待会我放，我放，OK。
โอเค
จัดเลยครับอ๋อ他放袖子了，OK。โอ้ยแน่นมากเลยเขาจะเจ็บหรือเปล่า โอเค
โอเคหนึ่งลูก
อ่ะ รูปที่สองครับผม放哪里？这边，这边，下面，下面，这边，OK，OK，好，
โอเคมันต้องมีอันง่ายๆบ้างมันต้องมีอันง่ายๆบ้าง
ครับ
อันนี้ดีกว่านะ
ง่ายเกินไปหรือเปล่า
อันนี้อันนี้โอเค
好，放了胸前，放了。OK，这边，里面吗？里面，里面，好不好？放里面还边，好。
อ้าวอันสุดท้ายไว้ไหนดีตรงไหนดีตะกี้
ไม่ได้ยากเกินเร็ว It's too difficult. 太太为难他了吧，嘴巴上。
เอางี้แล้วกันง่ายๆนะ
OK OK OK
โอเคเอาไว้ลึกๆหน่อย
OK。
หนึ่งสองสามไป
Start.
โอ้ยเจออย่างรวดเร็วครับลูกแรก
โอ้โหอย่างรวดเร็วเลย
โอ้ยโอ้ยมองซูม
So fast.
อืม
OK，他找到，但是他没办法找拿拿出来。
ตะกี้สิงตะกี้สิงโตกระซิบคิดว่าเข้าใจหรือยังว่ามันหาเจอแต่ว่าหารูไม่ได้
他还是找找到，但是很难找到那个洞口，找还是找不到门，没办法进去。
ได้ไหมเนี่ย
好，再深一点。哦哦哦，OK。
ล้วงเข้าไป ได้ยังได้ทั้งลูกยังได้หนึ่งลูกเอาได้ทีสองลูกเลยอ่ะคนต่อไปมาเอาโอ้โห
哎，
คริสเทพว่ะ
โอ้โห โอ้โห
แม่
โอ้โห โอ้โห
ไม่โอ้โหลักษณะมัน
เฮ้ย อย่างรวดเร็วมากโอ้โห
อย่างรวดเร็ว
ช้าช้าหน่อยดิ ช้าช้าหน่อย
เฮ้ย
โอเค โอ้โห
และลูกสุดท้าย
So fast.
เร็วมาก
Wow.
และลูกสุดท้ายเอ้ย
Chris 太快了，太快了。他还是找不到，
และไข่ใบสุดท้ายจะอยู่ที่ไหน
找不到，找不到。慢慢来，慢慢来，最后一个，最后一个，我们让两人慢慢来。We we let them do it slowly. Yes. Wow. Okay. And he found it. The last one, the last one. Okay. ใช่เร็วเร็วเร็ว
หยุดเวลา
Okay, stop. หนึ่งนาทีกับห้าสิบสองวินาทีนะครับ It's like one minute and fifty-two seconds. Chris.
โอเคสรุปทีมที่ชนะก็คือทีมของคริส
Yes.
พีรวัส
Congratulations to Team Chris. Okay, be, be careful.
โอเคให้เขาช่วยกันแกะก่อน
เออใช่ค่อยๆค่อยๆครับ
โอเคนะครับอ่ะทีม
Yes.